บ้านเชียงใหม่ บี้ สุกฤษฎิ์ ก่อนเปิดเผยเรื่องบุตรภรรยา 25 กรกฎาคม 2022 อยู่บ้านคนชรา เผยเรื่องลูก หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่ แฟนๆบ่นคิดถึงผลงานตลอดสำหรับนักร้องซูเปอร์สตาร์ สุกฤษฎิ์ วิเศษแก้ว หรือบี้เดอะสตาร์ ต้องบอกว่ายุคหนึ่งหนุ่มบี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จ อย่างมากมายของเมืองไทย การันตีได้จากรางวัลขวัญใจมหาชน 5 ปีซ้อน แถมมีผลงานดีๆออกมาให้ติดตามกันตลอดทั้งเพลงและละคร ปัจจุบันนี้หนุ่มบี้ค่อนข้างรับงานน้อยลง นานๆจะได้เห็นผ่านหน้าจอ ชีวิตส่วนใหญ่ใช้อยู่ที่ต่างจังหวัดติดดินเรียบง่าย ดูจากไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของเขาที่ไม่ว่าจะเดินห้าง ไปทำบุญหรืออยู่บ้าน บี้สุกฤษฎิ์จะแต่งตัวด้วยผ้าทอพื้นเมืองเอกลักษณ์อันเป็นสไตล์ของเขาเสมอ อีกมุมชีวิตวันนี้ของบี้เดอะสตาร์ใช้ชีวิตแบบติดดิน โดยบี้ลงภาพขณะกำลังลงมือสร้างบ้านดินที่ไม่หรูหราแต่สามารถอาศัยได้ รวมทั้งทำกับข้าวอย่างไข่เจียว ซึ่งสะท้อนถึงมุมมองชีวิตสุดเรียบง่ายของนักร้องหนุ่มคนนี้ มีแคปชั่นว่าผมได้มาเรียนรู้การพึ่งพาตนเอง ใช้ชีวิตพอเพียงแค่ปัจจัยสี่ก็พอแล้ว วันนี้ขอเสนอบ้านดิน ไม่หรูหราไม่อลังการไม่เลิศหรู แต่นอนหลับสบายได้เหมือนกัน ไม่ต้องกลัวโซฟาขาด ไม่ต้องห่วงว่าของแพงๆในบ้านจะพัง เพราะไม่มีของให้ห่วง ไม่มีห่วงหมดห่วงก็หลับสบาย ตอนหลังนี้บี้สุกฤษฎิ์นั้นประกาศ ไม่ขอมีครอบครัววางแผนไปอยู่บ้านพักคนชราตอนแก่ เรื่องการสร้างครอบครัวมีภรรยามีบุตรนั้น ตนไม่คิดถึง เพราะไม่ได้อยากมีครอบครัว แม้ว่าตอนที่มีแฟนอาจจะนึกถึงบ้าง ถ้าแก่แล้วผมก็ไปอยู่บ้านพักคนชรา สำหรับเป้าหมายชีวิตไม่ได้อยากบวช แต่อยากอยู่คนเดียวเพื่อตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ การมีครอบครัวบางครั้งมันไม่ใช่ความสุขของเรา แต่แรกไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีบุตร อยู่คนเดียวได้ไม่เหงา เป็นอิสระดี